จ่ายค่าปรับใบสั่งทีเดียวสิ้นปี ตามที่ผบ.ตร.ได้ลงนามร่วมกับกรมการขนส่งทางบก เชื่อมโยงข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายว่าด้วยการจราจรทางบก และเพื่อลดการกระทำผิดกฎหมาย ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนที่ผ่านมา ทั้งสองหน่วยงานนะกรมการขนส่งทางบก แล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ได้ร่วมกันกำหนดมาตรการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบังคับใช้กฎหมายว่าด้วยจราจรทางบกหากประชาชนต้องการที่จะชำระค่าปรับในขณะการต่อภาษีกฎหมายกำหนดให้อำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ให้นายทะเบียนสามารถรับชำระค่าปรับตามใบสั่งพร้อมชำระภาษี และรับเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีได้เลยทันที เย่เป็นครั้งหนึ่งที่ผมรู้สึกดีกับหน่วยงานรัฐไทยที่หัดให้บริการประชาชน โอ้ผมดีใจจังเลยที่เขาจะเปิดโอกาสให้จ่ายใบสั่งได้ทีเดียวอะ พูดถึงเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยนะมันควรจะมีเทคโนโลยีเรื่องของการ จัดการคนซึ่งไม่ยอมไปจ่ายใบสั่งนะฮะเพราะว่าขี้เกียจเดินทางไปที่สถานีตำรวจซึ่งอยู่ไกลๆเนี่ยส่วนใหญ่เวลาโดนใบสั่งเนี่ยนะฮะปัญหามันคือการเสียเวลาในการทำงานไม่ใช่เรื่องเงินเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ขับรถแล้วไปจอดผิดที่หรือขับรถแล้วก็ไปแซงชาวบ้าน หรือไปเปลี่ยนเลนในเวลาที่มันสะดวกอะไรเงี้ย แล้วมันมี ภาพที่จับได้อยู่พอดีส่วนใหญ่ก็พอที่มีเงินในการจ่ายค่าปรับได้แหละ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเรียนรู้ด้วยนะฮะว่าเราขับรถผิดวินัยจราจรแต่ว่าปัญหาส่วนใหญ่ก็คือว่ามันไม่สะดวกในการแบ่งเวลา คือคนส่วนใหญ่เขาไม่ได้ตกงานอยู่แล้วคนส่วนใหญ่เขาต้องทำงานในเวลาที่ เขาไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้วพอทำงานเสร็จก็ต้องกลับบ้าน คนส่วนใหญ่ไม่มีเวลาไปสถานีตำรวจ ไม่ว่าจะเป็นในกรณีที่มีการโดนฟ้องหมิ่นประมาท หรือทำผิดกฎจราจรโดยที่ไม่ได้ตั้งใจผมเห็นข่าวนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นข่าวดี มันควรจะมีการใช้เทคโนโลยีแบบนี้มาตั้งนาน คือผมควรจะมีสิทธิ์ในการที่จะจ่ายใบสั่งของผมเนี่ยทีเดียว โดยที่ให้มันสะดวกที่ไหนก็ได้ เพราะผมไม่มีปัญหาในการรับผิดชอบ ผมแค่มีปัญหาในการแบ่งเวลาจากเวลาทำงานเนี่ยนะฮะต้องจัดรายการเนี่ยไปที่สถานีตำรวจซึ่งมันเสียเวลา คราวนี้ผมก็เข้าใจว่าเขาต้องการให้มันเป็นบทเรียนนะฮะว่าเราอย่าทำผิดวินัยจราจรอีกจะได้ไม่ต้องจ่าย เงินค่าปรับตามใบสั่งแต่ว่ามันแค่ น่าลำคาญน่าปวดหัวเพราะฉะนั้นก็ผมอ่านข่าวนี้แล้วผมถือว่าเป็นข่าวดีผมหวังว่าถึงเวลามันจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะ คือสมมุติว่า ผมไปจอดในที่ที่เขาห้ามจอดย่านห้วยขวาง ผมไปขับเกิน speed limit กำหนดความเร็วที่นู่นถนนนราธิวาสราชนครินทร์ เสร็จแล้วผมไปย่านบางนาแล้วเปลี่ยนเลนผิดแล้วมีกล้องจับภาพได้แล้วเสร็จแล้ว สมมุติว่าผมขี้เกียจแล้วผมไม่ได้จ่ายเลยตลอดเวลาปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมหวังว่าพอผมไปต่ออายุรถยนต์ผมเนี่ย ผมจะสามารถควักบัตรเครดิตออกมาหรือไม่ก็เอามือถือออกมาแล้วก็โอนเงินแล้วก็จ่ายทีเดียวได้เลยนะ โดยที่ไม่ใช่ต้องไปวิ่งจ่าย 3-4 แห่งแล้วเสร็จแล้วก็ต้องวิ่งกลับมาที่สน.ขนส่ง ในการต่ออายุรถยนต์นะฮะแค่ต่ออายุรถยนต์เนี่ยก็เสียเวลาทำงานไปพอสมควรแล้วนะฮะ บังเอิญผมชอบจัดรายการ แล้วแต่ว่าที่ผมรู้สึกมันประหลาดคือว่า ตำรวจเขาชี้แจงแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเฮ้ยทุกคนรีบไปจ่ายนะ คนที่ฟังข่าวก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เราไม่ได้อยากรีบไปจ่ายเรา คือบังเอิญแบบมันไม่มีเวลาไปมันไกล คือแบบคุณรวมมาได้ไหมแล้วเราไปปื๊ดปื๊ดที่เซเว่นอะไรเงี้ยแบบที่เวลาคุณจับภาพแล้วก็ส่งใบสั่งมาที่บ้านเนี่ยอย่างเงี้ยสะดวกดีผมหวังว่าอันนี้คือแปลว่าผมพกบัตรเครดิตไปหรือพกเงินสดไปแล้วผมจ่ายที่สน.ขนส่งที่ผมต่ออายุรถยนต์ได้เลยนะฮะ ไม่ใช่ผมไปวิ่งพล่านทั่วบ้านทั่วเมืองนะฮะเพราะฉะนั้นผมหวังว่าเขาจะรวมและ integrate ด้วยเทคโนโลยีที่มี แล้วไม่ว่าจะทำผิดที่สน.ย่านสน.ไหนก็จ่ายได้ที่เดียว มันคุณจะโอนเงินค่าปรับออนไลน์ได้ด้วยซ้ำไป ควรจะมีนะสแกนใบสั่งอะที่ส่งมาแล้วก็กึ้ง QR code แล้วก็โอนเงินจากที่นี่ที่ทำงาน ผู้ขับขี่ที่มีใบสั่งค้างชำระตั้งแต่ 1 เมษายนปี 66 ก็คือตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนปีนี้ยังไม่ถึงนะฮะ ต้องชำระค่าปรับหากเพิกเฉยพ้นกำหนดก็จะมีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทและตัด 1 คะแนน ตามที่ผบ.ตร.ได้ลงนามร่วมกับกรมการขนส่งทางบกเชื่อมโยงข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายว่าด้วยการจราจรทางบกและเพื่อลดการกระทำผิดกฎหมายป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนที่ผ่านมาทั้งสองหน่วยงานนะกรมการขนส่งทางบกแล้วก็ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ได้ร่วมกันกำหนดมาตรการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบังคับใช้กฎหมายว่าด้วยจราจรทางบก จำนวน2มาตรการด้วยกันนะครับ1มาตรการที่1การตัดคะแนนความประพฤติซึ่งได้เริ่มดำเนินไปตั้งแต่9มกราคมปี66ที่ผ่านมามาตรการที่2ก็คือมาตรการชะลอการออกเครื่องหมายแสดงการเสียภาษี ซึ่งเริ่มบังคับใช้ตั้งแต่1เมษายนปี66สำหรับมาตรการชะลอการออกเครื่องหมายแสดงการเสียภาษี จะใช้กับรถยนต์ที่มีใบสั่งจราจร ที่ค้างชำระซึ่งเพิกเฉยไม่ชำระค่าปรับตามที่กำหนด โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะส่งข้อมูลโดยระบบอิเล็กทรอนิกส์ไปยังนายทะเบียนกรมการขนส่งทางบก เมื่อประชาชนไปต่อภาษีรถยนต์ประจำปีนายทะเบียนจะรับต่อภาษีประจำปีแต่ยังไม่ได้รับเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีโดยจะได้หลักฐานชั่วคราวแทนป้ายภาษี ผมว่าละ มันจะต้องมีอะไรอย่างเงี้ยที่ช้าๆ delay นะเดี๋ยวอ่านให้ครบแล้วจะค่อยวิจารณ์ ก็คือเอาง่ายๆคืองี้เมื่อประชาชนไปต่อภาษีรถยนต์ประจำปี นายทะเบียนจะรับการต่อภาษีประจำปีแต่ยังไม่ได้รับเครื่องหมายการแสดงการเสียภาษี ก็คือยังไม่ได้รับป้ายภาษี ที่มาติดนะฮะ โดยจะรับหลักฐานชั่วคราวแทนป้ายภาษี ซึ่งมีอายุ 30 วัน หากประชาชนต้องการที่จะชำระค่าปรับในขณะการต่อภาษีกฎหมายกำหนด ให้อำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ให้นายทะเบียนสามารถรับชำระค่าปรับตามใบสั่งพร้อมชำระภาษี และรับเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีได้เลยทันที เย่เป็นครั้งหนึ่งที่ผมรู้สึกดีกับหน่วยงานรัฐไทยที่หัดให้บริการประชาชน โอ้ผมดีใจจังเลยที่เขาจะเปิดโอกาสให้จ่ายใบสั่งได้ทีเดียวโดยที่ครั้งนี้ผมจะได้ไม่ต้องกังวลแล้ว ผมจะได้ไม่ต้องกังวลน่าดีใจมากนี่คือย่อหน้าที่สำคัญที่สุดในข่าวนี้หากประชาชนต้องการชำระค่าปรับในขณะการต่อภาษี กฎหมายกำหนดให้อำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ให้นายทะเบียนสามารถรับชำระค่าปรับตามใบสั่งพร้อมกับชำระภาษีแล้วก็รับเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีได้เลยดังนั้นผู้ขับขี่ที่มีใบสั่งค้างชำระตั้งแต่1 เมษายนเป็นต้นไปเมื่อไปต่อภาษีรถประจำปี ก็เตรียมเงินไปด้วยนะฮะนายทะเบียนรถยนต์จะไม่ออกเครื่องหมายการแสดงการเสียภาษีประจำปีหรือป้ายภาษีให้ผู้ขับขี่ที่ค้างชำระค่าปรับจะได้ใบแทนเสียภาษีชั่วคราวแทนใบจริงจนกว่าจะชำระค่าปรับให้ครบถ้วน ซึ่งก็สามารถชำระค่าปรับได้ตรงนั้นได้เลย นะฮะ ข่าวดีมาก หลังรับใบแทนเนี่ยถ้าเกิดยังไม่ชำระอีกนะหากประชาชนยังไม่ชำระค่าปรับแล้วนำป้ายชั่วคราวไปใช้ แทนป้ายภาษีเกิน30วันจะถือว่าเป็นการขับรถโดยที่ไม่มีป้ายภาษี ซึ่งก็จะมีโทษตามพรบรถยนต์มาตรา 11 มีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทและยังถูกตัดคะแนนความประพฤติทั้งนี้กับประชาชนสามารถตรวจสอบข้อมูลใบสั่งค้างชำระและคะแนนความประพฤติได้ จากเว็บไซต์ e-ticket PTM อ๋อมันมี e-ticket อยู่ผมไม่เคยได้ e-ticket ไงระยะหลังผมเคารพกฎจราจรมากขึ้นนะฮะมันมี e-ticket อยู่แล้วก็มีแอปพลิเคชันขับดีโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเชื่อมั่นว่ามาตรการดังกล่าวจะนำไปสู่การเสริมสร้างวินัยจราจรจิตสำนึกด้านความปลอดภัย ซึ่งจะสามารถช่วยลดอุบัติเหตุทางถนนอย่างยั่งยืนต่อไปอ๋อไม่ฮะอันนี้ตำรวจเข้าใจผิดฮะคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะอันนี้จะไม่มีผลต่อวินัยจราจรนะฮะมันไม่ได้เพิ่มครับ เพราะว่าคนที่เขาขับรถส่วนใหญ่เนี่ย เขาไม่มีปัญหาฮะในการจ่ายค่าปรับฮะเขาแค่ขี้เกียจไปจ่ายฮะ แต่คุณทำให้มันสะดวกขึ้นในการจ่ายฮะคือเจ้าหน้าที่ตำรวจทำในสิ่งที่ดีมากก็คือว่าทำให้มีการจ่ายค่าปรับสำหรับใบสั่งทุกประเภทเนี่ยง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นแปลว่าคุณจะเห็นการละเมิดกฎจราจรเนี่ยมากขึ้นหรือเปล่า ใช่ yes logic ผมไม่ผิดนะฮะตรรกะผม ไม่ผิดนะผมจะพูดเหมือน I Robot Will Smith นะฮะ My logic is undeniable.